สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่องสนามบอลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงศูนย์หน้าที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆในวีลีกตอนนี้อย่างเหงียนวานต่วนนั่นเองล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกรกฎาคมไปสดๆร้อนๆเลยวันนี้เนี่ยเราจะพาไปส่องประวัติของเขากันสักหน่อยก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเป็นกำลังใจไว้ให้พวกเรากันด้วยนะครับ เหงียนวานต่วนเนี่ยศูนย์หน้าชาวเวียดนามของทีมฮองอัญญาลายเจ้าตัวเกิดวันที่ 12 เมษายน ปีค.ศ. 1996 เกิดที่จังหวัดไฮเซืองประเทศเวียดนาม ครอบครัวของวานต่วนเนี่ยมีลูกทั้งหมด 4 คนเป็นผู้หญิง 3 คนและมีวานต่วนเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวในครอบครัววานต่วนเนี่ยเริ่มชอบฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าเขาเนี่ยได้เห็นพ่อของเขาเตะบอลมาตลอดเนื่องจากคุณพ่อเขาเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลเช่นกัน ตอนช่วง 5 ขวบเนี่ยวานต่วนก็เริ่มเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆในละแวกแถวบ้าน ต่อมาเนี่ยวานต่วนก็เริ่มเล่นฟุตบอลจริงๆจังๆเนี่ยในช่วงอายุ 11 ปีด้วยการมาเล่นฟุตบอลเยาวชนกับฮองอัญญาลายอาร์เซนอล JMG Academy ซึ่งเป็นสถาบันที่ทำร่วมกันระหว่างฮองอัญญาลาย JMG และอาร์เซนอล โดย Academy นี้เนี่ยก็หลักๆก็จะปั้นนักเตะเพื่อให้ฮองอัญญาลายใช้งานและวานต่วนก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่กับฮองอัญญาลาย ตอนนั้นเนี่ยวานต่วนยังอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นเจ้าตัวได้รับสัญญาอาชีพกับฮองอัญญาลายแล้วในตอนนั้นเนี่ยเขาถือเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่ถูกคาดหวังจากชาวเวียดนามว่าเจ้าตัวเนี่ยจะต้องมาเป็นอนาคตมาเป็นดาวดวงใหม่ให้ทีมชาติเวียดนาม และจนมาถึงปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยวานต่วนก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง เขาลงเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ไปแล้วถึง 42 เกมและเป็นกองหน้าที่ในอาเซียนด้วยกันเนี่ยโค้ชแต่ละทีมเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าจะต้องโฟกัสวานต่วนเป็นพิเศษแน่นอน ส่วนในของสโมสรเนี่ยเจ้าตัวก็ลงเล่นให้กับฮองอัญญาลายไปแล้วมากกว่า 170 เกมและทำประตูไปแล้วถึง 45 ประตูด้วยกันและเป็นแกนกำลังหลักให้กับทีมมาตลอดและยิ่งมาในยุคของโค้ชซิโก้ด้วยแล้ววานต่วนเนี่ยผลงานถือว่าระเบิดฟอร์มเลยทีเดียวถึงในฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยช่วงแรกเนี่ยจะมีปืนฝืดไปบ้างแต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็กลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งได้แล้วแถมเจ้าตัวเนี่ยยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโค้ชซิโก้ด้วยมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมากมายไม่ว่าจะเป็นการไปเม้นแซวโค้ชซิโก้ในโพสต์ต่างๆหรือจะเป็นที่เจ้าตัวเนี่ยเคยมาให้น้องเพิร์ธลูกสาวของโค้ชซิโก้เนี่ยสัมภาษณ์ในช่อง YouTube ด้วยตอนนั้นเนี่ยคลิปนั้นเนี่ยถือว่าเป็นไวรัลเลยทีเดียวและนอกเหนือจากเรื่องฟุตบอลแล้วเนี่ยเจ้าตัวยังมีงานอดิเรกเป็นการขายเสื้อใน Instagram ของเจ้าตัวอีกด้วยและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวชีวิตของเหงียนวานต่วนศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมชาติเวียดนามก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเป็นกำลังใจไว้ให้พวกเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับ
บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ